จงจุติมาด้วยปีกแห่งแสงอันบริสุทธิ์ จากโลกอันศักดิ์สิทธิ์และงดงาม แซนทูรี่การ์ดดราก้อน
สวัสดีครับ ชาว Vanguard Fighter ทุกคนพบกับผม Pmc Fighter นะครับผม ก็คลิปในวันนี้ ต้นคลิปกับท้ายคลิปก็จะพูดเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าติดลมจากการแข่งไลฟ์บีบอยการ์ดเกมเนาะเอาเคออสผสมพระเจ้าไปไปที่สองล้านมาก็จะพูดขิงขิงโอ้อวดนะครับผม ตามสไตล์คนขี้โม้อย่าง Pmc Fighter เนาะ ก็หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมา หนึ่งถึงสอง วันเนาะ ก็ footage นี้ก็อาจต่อไล่เลี่ยจากในส่วนของ Overlord Donlet Turnabout นะผม ก็จะวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Royal Paladin สาย Sanctuary Guard Dragon ผสมกับ Jewel Knight นะครับผม ก็เรียกได้ว่า ไปได้กับ Royal เกือบทุกสายนะผมสำหรับ Jewel Knight ของเรานั่นเอง ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เสร็จคลิปนี้ท้ายคลิปถ้าใครอยากให้ทำส่วนของ Sanctuary Guard ล้วนก็สามารถบอกได้เนาะเพราะว่า คือมันค่อนข้างที่จะแพงเนาะเพราะว่าเซต Jewel Knight เนี่ยมันเซตละร้อยนะครับผม ก็ถ้าตามถ้าอิงตามจากราคาหมายถึงเซตก็เซตละร้อยสามเซตก็สามร้อยอันนี้สามเซตก็สามร้อยก็จะเป็นหกร้อยบาทเนาะซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะให้เป็นตัวทางเลือกเนาะว่า จะให้ทำไหม Sanctuary Guard ล้วนใช้ของเก่านิดนึง ไม่นิดละเยอะหน่อยนึง แต่ก็เออช่างเถอะเข้าสู่ช่วงของ ไอ้ deck profile แล้วก็ combo test กันเลย <laughs> พูดไม่ค่อยออกแล้วหมดมุก มาเรามาเริ่มเกรดสามในตำนานผมกับการ collab ของการไฟ Vanguard เนาะกับศิลปินอย่างคุณไดโกนะผมก็รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ร้องเพลง Break Your Spell กับ Mugen Rebirth นะครับผมของภาค Link Joker แล้วก็เป็น Vanguard Fight ด้วย ก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงเนาะก็ใบแรกก็จะเป็น อ่า Sanctuary Guard Dragon นั่นเองก็อัปเดตให้แล้วเนาะสำหรับ Royal Paladin ก็ไม่ต้องห่วงฮะหลังจากที่เป็นคลิปผสมเสร็จเดี๋ยวจะทำเป็นส่วนของสาย Sanctuary Guard ล้วนให้นะครับผมเพราะว่า เข้าใจหน่อยนะว่าไมเทิร์นมันเซตละร้อยอ่ะคือถ้าเป็นเซต Jewel Knight สามตัวกับ Sanctuary Guard สามตัวก็ประมาณหกร้อยบาทแล้ว ยังไม่รวมค่าจิปาถะอื่นอีก ก็สำหรับคนมีงบน้อยเนาะก็ Sanctuary Guard เขาสามารถส่ง skill กับ Continue Vanguard ถ้า Vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า และคุณมี unit เกรดหนึ่งอยู่ critical พื้นฐานของการ์ดใบนี้จะกลายเป็นสองนะครับผม ก็ผลของ Force ทูปรับเป็นคริพื้นฐานสองเนาะไม่สามารถบวก stack ด้วยกันได้นั่นเอง แล้วก็ auto Vanguard once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตีโดยที่ไม่ถูก boost นะครับ counter blast หนึ่งและ rest rear guard ของคุณ สามใบที่เป็นเกรดหนึ่งเนาะ แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ก็แน่นอนว่าเราจะ rest rear guard แถวหลังสามใบเนาะ จากนั้นก็ stand unit นี้และ unit แถวหน้าทั้งหมดพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นจนจบ turn ก็ skill นี้หากลงการ์ดใบใหม่เนาะก็จะไม่ได้บวกพลังเพิ่มเติมนี่เองเพราะว่า skill มันจบนะตั้งแต่ตอนที่ Sanctuary Guard stand และปัดพลังให้แล้วนั่นเอง ก็ใส่ไว้สี่ใบเนาะกับ Sanctuary Guard Dragon กับ Vanguard ลุกได้ของ clan Royal Paladin เกรดสามอีกใบหนึ่งก็จะเป็น Pure Heart Jewel Knight แอชเล่นะผมก็เห็นกันมาสามคลิปแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะเบื่อหน้ากันหรือยัง แอชเล่ความสามารถนะผม auto van rear เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตีค่า cost คือ soul blast สองค้นหาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Jewel Knight จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แล้วสลับกองการ์ดถ้าแอชเล่เนี่ยอยู่บนช่อง vanguard จะ call ได้สองใบแทนนะครับผม ก็ skill บอกว่า call เกรดสองหรือต่ำกว่านั้นนะผมที่เป็น Jewel Knight แสดงว่าคุณจะสามารถ call เกรดหนึ่ง สองใบก็ได้เกรดสอง สองใบก็ได้ หรือว่าจะเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองอย่างละใบก็ได้นั่นเอง แล้วก็ auto van rear เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามใน circle ของ unit นี้ counter blast หนึ่ง unit ที่ลงสนามนั้นจะบวกหนึ่ง critical จนจบ turn ก็ถ้าอยู่ช่อง vanguard ก็สามารถทำให้ Sanctuary Guard Dragon เนี่ยมันโจมตีที่สาม critical ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่กดดันนะสามคีทีเดียวผมมี twin drive ด้วยสองรอบเนี่ยลุกได้ต่างหาก ก็ใส่ไว้ประมาณนี้สำหรับเกรดสามต่อไปไปที่เกรดสองกันเลย ไหนๆก็เปิดตัวด้วย Sanctuary Guard Dragon นะผมก็เกรดสองก็จะเป็นในส่วนแพ็กเกจ Sanctuary Guard Dragon เลยกับ อ่าอัศวินแห่งการพิชิตวิงสตันนะครับผม วิงสตันความสามารถก็คือ Continue Rear Guard ใน turn คุณ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Sanctuary Guard นะครับผมในชื่อการ์ด unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวนเกรดหนึ่งที่อยู่แถวหลังของคุณ ก็บวกสูงสุดพลัง หมื่นห้าพัน นั่นแหละ ก็ตี สองหมื่นห้าพัน ผมไม่รวม skill ที่ Sanctuary Guard ปัดให้อีกหมื่นหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งดู top deck เจ็ดใบบนสุดของกองการ์ดของคุณ call การ์ดเกรดหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ด ไม่จำเป็นต้องลงช่องว่างนะครับผม call ซ้ำที่กันได้นั่นเอง แล้วก็เกรดสองอีกชุดก็จะเป็นแพ็กเกจ Jewel Knight ผมกับ Explode Jewel Knight Ray นะครับผม ความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีค่า cost คือนำ normal unit สองใบจาก drop zone ไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด soul charge หนึ่งและ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบการต่อสู้ ตี หมื่นห้าพัน นะผมยังไงก็เข้าพวก clan Protect กับ clan Force อยู่แล้ว แล้วก็ auto van rear เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามใน circle ของ unit นี้ unit ที่ลงสนามนั้นพลังเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn ก็แน่นอนผมว่ามาเล่นคู่ในส่วนของ Jewel Knight แน่นอนกับความสามารถ Mini Break อ่าแล้วก็เกรดสองอีกชุดก็จะเป็นนี่ผมอ่ะหยิบหัวกล้องมาเลยเซตอยู่ตรงนี้แล้ว ใบนั้นก็คือ อ่าอัศวินสุดแกร่งฮิวริวาโรนะผมอัศวินแห่งดาบเที่ยงแท้ริวาโรก็แน่นอนนะผมตำนานจากนี้ตลอดไปซื้อทีอันใหม่เอาอย่างอื่นทิ้งเอาริวาโรไว้ ความสามารถก็คือ auto van rear เมื่อลงสนามค่า cost คือ counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรดสองไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่และสลับกองการ์ดถ้า damage zone ไม่มีการ์ดหงายหน้าสามารถจ่ายเป็น soul blast แทนได้นะ แล้วก็ต้องลงจากมือด้วยข้ามเทคไปอีกแล้ว ก็เป็นหนึ่งตัวชั้นดีผมที่มาหาตัวเล่นมาจะไปหาเป็นวิงสตันเพื่อสแปมเป็นหนึ่งหรือจะหาเป็น อ่าเรอิลเพื่อมาเล่นในส่วนของ Jewel Knight ต่อนั่นเองก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับเกรดสองต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งของแพ็กเกจ Sanctuary Guard ก็จะเป็นคนนี้ครับผมกับ อ่าอัศวินแห่งอำนาจเบซานะครับผมเบซาก็ใส่ไว้สี่ใบเลยกับความสามารถ auto vanguard เมื่อลงสนามดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณแสดง อ่า Sanctuary Guard Dragon หรืออัศวินแห่งการพิชิตวิงสตันไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นและนำกลับขึ้นมือสลับของการ์ดก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะว่าจะเอาเป็นวิงสตันหรือว่าเป็น Sanctuary Guard นั่นเอง แล้วก็ auto rear guard เมื่อ vanguard คุณที่มีคำว่า Sanctuary Guard ในชื่อการ์ดโจมตี unit นั้นพลังเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบการต่อสู้นั้น และถ้าไม่มีการ์ดหงายหน้าใน damage zone เลยแม้แต่ใบเดียวก็ counter charge หนึ่งและความสามารถนี้ใช้งานจากการ์ดชื่อเดียวกันได้เพียงแค่ turn ละครั้งนะครับผม แล้วก็เป็น skill auto เนาะไม่มีค่า cost บอกเมื่อ Sanctuary Guard โจมตีครั้งแรกก็บังคับทำเลยนั่นเองบวกพลัง หมื่น นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับของเบซานก็ใส่ไว้สี่ใบ แล้วก็เกรดหนึ่งในส่วนของแพ็กเกจ Jewel Knight ก็จะเป็น Charging Jewel Knight Nordivus นะครับผมความสามารถก็คือ Active rear guard counter blast หนึ่งนำ normal unit หนึ่งใบจาก drop zone ไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด soul charge หนึ่งแล้วก็ unit ที่มีคำว่า Jewel Knight หนึ่งใบ จะบวกพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn เลือกใครก็ได้ขอแค่ติดชื่อ Jewel Knight ไม่จำเป็นต้องเป็น unit อื่นนะครับผม แล้วก็เกรดหนึ่งแน่นอนผมของสามัญกับ อัศวินแห่งต้นรอเรลซิซิรุนะครับผมก็ใส่ไว้สี่ใบเลยความสามารถ continue ผมกับ van rear ไท turn คุณถ้าบน damage zone ไม่มีการหงายหน้าอยู่พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ใช่ไหมเพิ่มขึ้น ห้าพัน เฉยๆ ก็อย่างว่าแหละ deck นี้มาเล่นกับ Sanctuary Guard เป็นหลักเนาะหรือว่าก็เล่นเป็น Jewel Knight เพื่อทำ combo ในการ สร้าง wave มาโจมตี ก็ควรใส่ไว้สี่ใบครับผมกับ อ่าเจ้าซิซิรุสแล้วก็มันจะเหลือสล็อตเกรดหนึ่งอีกใบนึงผมผมก็จะใส่เป็นคนนี้กับคนเก่งของเรากับอัศวินแห่งการแนะนำคิวเนรุสนะครับผมความสามารถ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีหรือ boost ถ้า vanguard ของคู่แข่งใช่ไหมถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul blast หนึ่ง unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn ก็เป็นหนึ่งตัวที่ อ่าสามารถตีแรงได้เนาะก็ใส่ไว้ใบเดียวพอโอกาสใช้มันมีน้อยนะผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ใช้เลยนั่นเอง ก็ใส่ไว้เท่านี้พอสำหรับเกรดหนึ่งต่อไปที่ Trigger Set กันเลย มาครับผมที่ Trigger Set ก็แน่นอนผมว่าทำไมถึงไม่ทำ Sanctuary Guard ตั้งแต่แรกผมเพราะว่า อย่างที่เคยบอกเนาะก็ ที เอ็ม ซี ชอบการติดธีมนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเริ่มมันมีติดธีมแต่ พี เอ็ม ซี ไม่มี และนี่ก็คือ เหตุผลหนึ่งครับผมที่ไม่ได้ทำคลิป Sanctuary Guard ก็ไปหาตัวเริ่มแหละ แล้วก็ได้นะผมกับ จุดเริ่มต้นแห่งตำนานแอมโบรเซียนะครับผม ถ้าเป็นในการ์ตูนเรียกว่าแอมโบซิอูสเนาะผมจะเรียกแอมโบเซียแล้วแหละ ก็จริงๆมันมีลายเป็นปั๊มทองของ สิบ ปี Vanguard เนาะแต่ผมแบบขายกินไปแล้ว เหลือ art นี้ก็ยังดีความสามารถ auto เมื่อถูกได้ทับตัวหนึ่ง ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง Quick Shield ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเริ่มของ Royal Paladin เนาะที่สวยนะครับผมหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ แล้วก็พื้นฐานของ Critical กับ Trigger เนาะก็จะเป็น Draw Sentinel กับโล่ประกายแสงอีโซเล่ Critical สี่ถึงแปดใบนะครับผม อ่ะ ไม่ใช่สี่ถึงแปดใบ Critical แปดใบกับ อัศวินแห่งอนาคตริว ผู้นำพามาซึ่งโชคเอโพนาแล้วก็เป็นมิโกะแห่งต้นไม้ชีวิตเนเฮเลน ให้ตายเถอะ เริ่มเริ่มพูดไม่ค่อยออก เริ่มเหนื่อย ก็ใส่ไว้เพียงเท่านี้นะผมก็จะดูส่วนของ trigger ก็ไม่แนะนำว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เป็น draw เยอะกว่านี้ เพราะ Sanctuary Guard มันลุกได้ และบวกกับแอดเล่มันสแปมการ์ดจากกองการ์ดเพื่อมาทำ wave เพราะฉะนั้นเดี๋ยว deck จะเอาไวนะครับผม แล้วก็ไม่แนะนำให้ใส่เป็นคีย์สิบด้วยเดี๋ยวมือไม่มีเล่น <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ก็ต่อไปที่ combo test กันเลย มาเข้าสู่ช่วงของ Combo Test เช่นเคยครับผม ก็ set up มือขึ้นมาประมาณนี้ผมเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง แล้วก็สลับกองการ์ดอีกนิดหน่อยเพื่อให้มัน ไม่ติด trigger หรืออะไรนิดๆเยอะๆนะผม เพราะว่าการถ่ายทำคลิป deck profile แต่ละคลิปเนี่ยคือต้องแยกเกรดมา นับไม่ต้องแยกเกรดมาเพื่อเอามาโชว์ แล้วก็ ดี ซี ไอ นะครับผม มาก็เริ่มในบทบาทของ Player หนึ่งนะครับผม Stand Up Vanguard จุดเริ่มต้นตำนาน Ambrosius จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ Ride the Vanguard เป็น ใครดี อ่าอัศวินแห่งต้นลอเรลซิซิรุสจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมก็ถ้าเก็บแอมโบเซียสไว้ก็เอ้ยถ้าเก็บแอมโบเอเจ้าเบซาวเนี่ยก็เก็บไว้นะครับผม เปิดห้าครับผมหาเกรดสาม แอบไม่มีเสียดายจังไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวระหว่างเล่น เดี๋ยวผมก็เสกขึ้นมือ ถ้ามันไม่ขึ้นทำให้ดู combo test เนาะก็คู่แข่งตีมารับ damage เล่นเนาะอ่า damage check อืม Sanctuary Guard เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เริ่ม turn stand draw อ่า ทีนี้เราก็จะ ride เป็นในส่วนของใครดี จริงๆก็ ride เป็น วิงสตาร์นะผม จ่ายหนึ่ง counter blast นะ เปิดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ดนะผม call เกรดหนึ่งใบหนึ่งผม call เป็นในส่วนของ จิวไนท์ นอร์ดิวูสนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเกรดหนึ่งเหมือนกัน แน่นอนว่าเอาไว้ทำ combo ต่อนั่นเอง จากนั้นก็จะเป็นพิธีกรรมการสแปมสนามเนาะก็จะ call เป็น ริวาโล soul blast หนึ่ง soul blast เป็นเกรดหนึ่งครับผม superior call เกรดสอง เราก็จะ call เป็นในส่วนของ อ่าเรอิล ทีนี้ก็ทำไงต่อดี อ่ะ call เบซานไว้ตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งอ่ะผม call ไว้ตรงนี้ครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมเมื่อถูก ride ทับ ยังมีอีกแล้วเนี่ย โอเคผมเริ่ม battle phase กัน อ่าริวาโลอาจจะตีก่อนแล้วก็วิกสตันตีตาม drive check คีครับผมคีให้กับวิกสตันพลังให้กับ อ่าเรอิล เรอิลโจมตีครับผม skill ทำงาน เก็บ normal สองใบกลับไปใต้กองฮะ soul charge charge เป็นครีครับผมพลังเพิ่มขึ้นห้าพัน ก็จะกลายว่าจะโจมตีที่ power อ่าสามหมื่นสามพันนะผม ในนี้ก็จบ turn คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นนะอ่า dam check หนึ่ง สองประมาณนี้ อ่าเริ่ม turn ที stand and draw อ่าแล้วครับผม อ่าละ ทีนี้ก็จะเป็นการ ride เป็นในส่วนของแอชเล่เนาะ จงฟาดฟันความมืดด้วยประกายแสงแห่งมณี ride Pure Heart Jewel Knight แอชเล่ Imaginary Gift Force ครับผม ผมให้กับช่อง rear guard ช่องนี้เลย จากนั้นก็ทำอะไรได้อีก อืม ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ เพราะฉะนั้นผมจะทำการ call เป็น น้องนอร์ดิวุสตรงนี้แล้วกัน ทีนี้ผมเริ่ม Battle Phase กันดีกว่า ดีไหม Battle Phase อืม ขอคิดแป๊บหนึ่ง ถ้าเริ่ม Battle Phase เหรอ โอเค เราเริ่ม Battle Phase กันแค่นี้เลยดีกว่า อ่า ใครก่อนดีวะ เอาเป็นริวาโลโจมตีใส่ Vanguard นะ พลังสองหมื่นไม่กดไม่ไม่ boost เนาะ เรอิลโจมตีใส่ Vanguard พลังหนึ่งหมื่นนะครับผม แล้วก็ แอชเล่โจมตี Vanguard พลังหนึ่งหมื่นสามพันก็อย่างที่บอกนะว่าเราเริ่มบทบาท player one เพราะฉะนั้นคู่แข่งจะเป็นประมาณเกรดสองนะอ่ะผมผมสมมติให้ไม่เจอเอเซลเนาะ แน่นอนนะผมจำเลยเอเซล ช่องนี้เอเซลไปจำเลย First check ฮะ Draw trigger ผมส่งพลังให้กับ อ่าน้องนอดีนอดีวุฒเหรอ ให้กับน้องนอดีวุฒครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ Second check ฮะ heal ครับผมฟื้นฟูหนึ่ง damage แล้วก็พลังให้กับเบซาวครับผม ทีนี้ครับผม skill ของแอชเล่ทำงาน soul blast สองครับผม soul blast เกรดหนึ่ง กับเกรดสอง Superior Call จิวไนท์สองใบครับผมที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า ผม Superior Call เป็นเกรดสองทั้งสองใบเลย ทั้งสองใบเลย ขออภัยลมเมื่อกี้เรือลมมันขึ้นเพิ่งกินข้าวเสร็จขอ อ่ะทีนี้ skill ของนอริวุฒครับผม บวกหมื่นให้กับตัวเอง เพราะมีการ call ทับอ่ะริวาโลก็ลงสนามไปหงอยๆ ตีต่อครับผม นอริวุสโจมตี vanguard skill ครับผม เก็บ normal สองใบฮะผมเก็บเป็นสองเกรดสองสองใบ บวกพลังให้ตัวเองห้าพันแล้วก็ soul charge อะ soul charge Sanctuary Guard ดีนะได้ขึ้นมือไปก่อนไม่งั้นจบละ คณะพลังครับผมสองหมื่นสามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นกันนะ อันนี้สามหมื่นสามแปดสี่หมื่นสาม อ่ะตีต่อครับผม skill เดิมเลยเก็บ normal สองใบ เก็บแซงการ์ดกับริวาโลกับใต้กอง soul charge charge เป็น cri บวกพลังห้าพันอ่ะย้ายมา สองหมื่นสองหมื่นห้าสามหมื่นสามหมื่นแปดประมาณนี้เนาะ ทีนี้คู่แข่งตีมาก็รับ damage รัวๆไปเลย damage หนึ่งคีสองไม่มีสามคีพลังประมาณนี้เนาะเป็นห้า dam อ่าเริ่ม turn นะผม stand and draw จึ๊บ ทีนี้ก็ได้เวลาผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราแล้วผมกับมังกรแห่ง United Sanctuary ก็นี่ก็คือบทพูดของคุณไดโกครับผม จงจุติมาด้วยปีกแห่งแสงอันบริสุทธิ์จากโลกอันศักดิ์สิทธิ์และงดงาม Sanctuary Guard Dragon Ride the Vanguard Imaginary Gift Force นะผม ผมโยนให้กับใครดี นะเช็คมือก่อนได้อะไรได้ Force ผมโยนให้กับ Sanctuary Guard Dragon นะผม skill ของแอชเล่ครับผม Break Ride หนึ่ง counter blast ผมอ่าเวลา counter blast ก็พยายามเอาเป็นพวก normal เนาะเพราะว่าเราจะได้ใช้งาน skill ของเจ้า Jewel Knight สองตัวเนี้ยเอา normal กลับใต้กองนั่นเอง จ่ายหนึ่ง counter blast นะผม Sanctuary Guard Dragon ได้บวกหนึ่ง critical นั่นเอง จากนั้นผมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ call ครับผม อ่าอัศวินแห่งการพิชิตวิงสตัน skill ของ เรอิลทำงานจะบวกพลังให้อีกหนึ่งหมื่นนะผม จากนั้น skill ของวิงสตันหนึ่ง counter blast นะผม เปิดเจ็ดหาเกรดหนึ่งลงสนามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด อ่ะผมเลือกเป็นน้องนอร์ดิวูดนะผม ขอทับนอร์ดิวูดด้วยกันเอง ซึ่งแน่นอนนะผมว่า เราจะได้มือฟรีครับผม ชึบ ride ทับจั่วหนึ่ง ดูต่อครับผม อ่า call ครับผมนอร์ดิวูสอีกหนึ่งใบ call ริวาโลครับผม call ทับไปเลย แล้วก็บวกพลังให้อีกหนึ่งหมื่นนะ ไม่กงไม่เก็บมาแล้ว ทีนี้ครับผมก็ใช้งาน skill ของเจ้านอร์ดิวูดนะหนึ่ง counter blast นะผม ดีไหม ถ้าจ่ายหนึ่ง counter blast ได้แค่ก็ได้แค่เก็บ ช่างมันเถอะเราไม่เก็บแล้วกัน อ่า critical พื้นฐานของเซนทูริกาจะกลายเป็นสองนะครับผม เพราะว่ามีเกรดหนึ่งอยู่บนสนาม ทีนี้เซนทูริกาก็จะเป็นสองบวกอีกหนึ่งจะเป็นสาม cri นั่นเอง Battle Phase นะผม เซนทูริกาดราก้อนโจมตี skill ของเบซาวฮะทำงานทำงานเลยพลังบวกให้หนึ่งหมื่น แล้วก็ตอนนี้ dam มีหงายอยู่ประมาณสาม dam เนาะก็ไม่ได้หงาย dam ก็ไม่เป็นไรเนาะ พลังเซนทูริกาตัวนี้จะเป็นสามหมื่นสามพันสาม critical โอ้โห เลขตองสามโคตรสวย Twin Drive ครับผม first check heal ครับผมฟื้นฟู damage ก่อน อย่างเงี้ยผมฟื้นฟู ส่งพลังให้กับริวาโลเนาะเพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่ตีเบาที่สุด second check อะ heal ครับผมโอ้โหอีกแล้วฟื้นฟู damage หนึ่งฮะพลังให้กับริวาโลเหมือนเดิม ทีนี้ผมพลังใช้งาน skill ของ Sanctuary Guard Dragon นะตีแบบไม่ boost หนึ่ง counter blast ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งไว้ครับผม ผมโอ้มืออย่างนี้อ่าผมทิ้งเป็น เอโซเด เรสเกรดสามไม่ใช่เกรดเกรดหนึ่งสามใบ Stand up Sanctuary Guard Dragon พลังแถวหน้าปัดเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นนะผม ชึบชึบชึบปัดหมื่นอย่างนี้แล้วกัน เมื่อกี้ Sanctuary Guard ได้อะไรไปบ้างวะ โอ้ช่างเหอะ <laughs> ช่างมาเถอะ วันนึงนะ เอาว่าใครใครดูใครดูทันก็ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ enjoy กับผมหน่อย อ่ะ Sanctuary Guard Dragon โจมตีอะพลัง สามหมื่นสามพันสาม critical Twin Drive first check draw trigger ผมส่งพลังให้กับวิงสตันบ้าง อ่าตัวบวกหมื่นหมดเหรอ ไม่ดิ นี่อยู่นี่ จั่วหนึ่ง second check อะ ไม่มี trigger ครับผม Sanctuary Guard ไม่ลบได้นะครับผม ทีนี้ก็เอา rear guard โจมตีต่อริวาโลโจมตีสี่หมื่น vanguard อ่ะคนนี้จะตีแรงสุดเนาะกับวิงสตันตีให้ผม อ่าเมื่อกี้ได้หนึ่ง trig ได้หนึ่ง trig แล้วก็ ได้เออได้ไปสอง trig ป่ะ เออ น่าจะสอง trig แหละ อ่า พลังดันดาตัวนี้เป็นสี่หมื่นนะครับผม บวก skill ของ Sanctuary Guard อีกหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นบวกอีกหมื่นห้าเป็นหกหมื่นห้าผมโจมตีใส่ vanguard ก็ถ้าคลิปนี้มันมั่วๆไงก็ขออภัยด้วยเนาะนี่ก็ประมาณตีสองครึ่งแล้วแหละ footage มันทำไงได้อะ มันสงบแค่ตอนนี้ตอนเช้าไม่ค่อยสงบ ก็เอาเป็นว่ามีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับในส่วนของ Royal Paladin สาย Sanctuary Guard ผสมกับ Jewel Knight โอเค เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย มาเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile ส่วนของสาย Sanctuary Guard ผสมกับ Ashley นะครับผมที่เป็น Jewel Knight นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสายการเล่นที่แบบมันค่อนข้างจะดูดีพอๆกับ Majesty เนาะแต่ว่าถ้าเจอ Chaos Breaker ก็แพ้ทางนี้กันนิดนึงเนาะเพราะว่า Sanctuary Guard มันต้อง rest เกรดหนึ่งสามใบนะ เพื่อที่จะลุกตัวมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกรดหนึ่งโดนล็อกไปใบใดใบหนึ่ง ก็เท่ากับว่า Sanctuary Guard ตีแค่ครั้งเดียวครับผมหรือว่าจะเสียการโจมตีจากแถวหน้าที่โดน Chaos ล็อกก็ได้นะแล้วทำไมเราพูดถึง Chaos อ๋อ ลืมไป คลิปนี้มันอัดมันอัดจากอันอัดต่อจากไอ เทอร์นาเบลนี่หว่า แล้วเทอร์นาเบลคลิปนั้นก็เพิ่งเพิ่งจะแข่งได้ที่สองของร้านบีบอยการ์ดเกมอะแหมขิงครับผม ขี้โม้ได้อีกยาวเลยแค่ที่สองก็โคตรภูมิใจแล้วแหละ ถึงใครจะบอกว่ามันจืดจางผมแต่ผมภูมิใจที่ได้ที่สอง แต่ดีกว่าไม่ได้ ดีกว่าได้ที่อันดับบ๊วยๆนะ มามือบลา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 ช่างมานะผมมาเข้าเรื่องกันเราดีกว่า ก็จุดเด่นก็สามารถดึงลูกเล่นของ Sanctuary Guard ได้เนาะก็ถ้ากดดันที่สุดก็คือการโจมตีสาม critical ของ Sanctuary Guard นั่นเองผมตั้งแต่การ ride ครั้งที่สองเป็นต้นไป ก็เอาเป็นว่าประมาณเรียกใช้ว่าใช้ยังไงดีอะ อ่าใช้งานตามสถานการณ์นะผมอาจจะไม่ได้เหมือนกับในช่วงของ combo test เนาะคุณอาจจะเป็น อ่า Sanctuary Guard ตีตีปั๊ม force หรือหรือไม่ก็เป็นแอดเล่สร้าง wave ไปเรื่อยๆ เพื่อกดดันคู่แข่งเนาะ ก็ผมคงทำไปดูแค่ guideline ประมาณนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้กับ Pmc Fighter เนาะก็รู้สึกว่าตั้งแต่ ไม่ได้อัพคลิปมาสองวันรู้สึกพูดติดๆขัดๆเหมือนตอน เหมือนตอนลงช่องแรกๆเลย <laughs> น่าอายจริงๆ รู้สึก cringe ในตัวเอง ก็เอาเป็นว่า อ่ะคลิปต่อไปก็ถ้าใครอยากให้ทำ Sanctuary Guard ล้วนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะเผื่อเผื่อผมจะได้มีกำลังใจมาทำ สำหรับวันนี้ก็ดึกมากแล้ว ไม่ดึกดินี่จะเช้าแล้วมั้ง แบบตีสองกว่า เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวอีกนิดนึงจะตีสามแล้ว ก็ไปกันก่อนแล้วกันเนาะแต่ไว้เจอกันใหม่ในโปรไฟล์หน้า สวัสดีครับ